PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ห่วงโซ่อุปทานในอุตสาหกรรมยานะครับ ทั้งยาเคมี ยาชีวภาพเลย โดยเฉพาะประเด็นสำคัญอย่างเรื่องความยั่งยืน และก็มาตรฐาน GMP หรือหลักเกณฑ์วิธีการที่ดีในการผลิตยา ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยก็มาจากเนื้อหาหลักสูตรสำหรับวิศวกรเลยครับ จะช่วยให้เห็นภาพรวมความซับซ้อนต่างๆ ของวงการนี้
ใช่ค่ะ คือเป้าหมายเราก็อยากจะกลั่นเอาเฉพาะสาระสำคัญออกมานะคะทำความเข้าใจว่าทำไมห่วงโซ่อุปทานยาเนี่ยมันถึงพิเศษกว่าอุตสาหกรรมอื่น แล้ว GMP กับความยั่งยืนเนี่ยมันเข้ามาเกี่ยวข้องกันยังไงบ้าง
ครับ ถ้าให้เริ่มจากภาพรวมก่อนเลย อะไรคือความต่างสำคัญของห่วงโซ่อุปทานยาครับ
แก่นหลักๆ มันก็คือเครือข่ายนะคะ ตั้งแต่คนผลิตวัตถุดิบ โรงงานผลิตยา ผู้จัดจำหน่ายไปจนถึงมือผู้ป่วยเลย แต่จุดที่ต่างชัดๆเลยก็คือความเข้มข้นค่ะ กฎระเบียบ การควบคุมคุณภาพ คือมันสูงมาก สูงลิ่วเลยในทุกขั้นตอน ลองนึกภาพตามนะคะ เทียบการผลิตเสื้อผ้ากับการผลิตยา คือยาเนี่ยคุณภาพความปลอดภัยต้องเป๊ะ100%แล้วก็ยังมีความจำเป็นเรื่องการขนส่งที่ต้องควบคุมอุณหภูมิเข้มงวดมาก ๆ ที่เราเรียกว่า cold chain logistics นะคะ โดยเฉพาะพวกยาชีวภาพ วัคซีน อันนี้คือผิดพลาดได้เลยจริง ๆ และหัวใจหลักที่คุมทั้งหมดเลยก็คือ GMP ค่ะ Good Manufacturing Practice คนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงแค่เรื่องความสะอาดในโรงงาน แต่จริง ๆ แล้วมันลึกกว่านั้นมาก คือมันครอบคลุมตั้งแต่บุคลากรเลยนะคะ ต้องมีความรู้ความสามารถ สถานที่เครื่องมือก็ต้องเหมาะสม การบันทึกข้อมูลทุกอย่างต้องละเอียด ชนิดที่ว่าตรวจสอบย้อนกลับได้หมดเลย ไปจนถึงระบบจัดการเวลามีปัญหาร้องเรียน หรือว่าต้องเรียกคืนยา ซึ่งภาระเรื่องเอกสาร การตรวจสอบความถูกต้อง หรือว่า validation เนี่ย ถือว่าเยอะมากค่ะ เมื่อเทียบกับอุตสาหกรรมอื่น ทั้งหมดก็เพื่อเป้าหมายเดียว คือความปลอดภัยสูงสุดของผู้ป่วยค่ะ
อ่า ครับ เข้าใจเลยครับว่า GMP นี่มันเข้มข้นขนาดนี้จริง ๆ แล้วพอการผลิตมันซับซ้อนขนาดนี้ การวางแผนในห่วงโซ่นี้ต้องเน้นเรื่องอะไรเป็นพิเศษครับ
การวางแผนนี่คือหัวใจเลยค่ะสำคัญมาก ตั้งแต่การพยากรณ์ความต้องการยาเลยนะคะ ต้องแม่นที่สุด เพราะถ้าพลาดไปเนี่ย ยาขาดก็กระทบผู้ป่วย ยาเหลือทิ้งก็สิ้นเปลืองหมดอายุอีก การวางแผนกำลังการผลิตให้มันสอดคล้องกัน การเลือกผู้ส่งมอบวัตถุดิบ ก็ไม่ใช่แค่ดูราคาถูกนะคะ แต่ต้องมั่นใจว่าเขาผ่านมาตรฐาน GMP เหมือนกับเราด้วย
อ๋อ ผู้ส่งมอบวัตถุดิบก็ต้อง GMP ด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะสำคัญมาก แล้วก็ที่มองข้ามไม่ได้เลยคือการบริหารความเสี่ยงค่ะ ห่วงโซ่นี้มันค่อนข้างเปราะบางนะคะ อาจจะมีปัญหาจากผู้ผลิตแค่รายเดียว หรือภัยธรรมชาติหรืออะไรที่ไม่คาดฝัน การมีแผนสำรองแหล่งผลิตสำรองเนี่ยจำเป็นมากๆค่ะ เพราะผลกระทบมันไม่ใช่แค่ธุรกิจ แต่มันคือชีวิตคน
ครับผม พอพูดถึงความเปราะบางก็นึกถึงเรื่อง cold chain ที่บอกว่าต้องรักษาอุณหภูมิให้คงที่ตลอด มันจัดการยังไงให้มั่นใจได้ครับ
อ๋อค่ะ อันนั้นคือความท้าทายหลักเลย โดยเฉพาะยาชีวภาพที่มันไวต่ออุณหภูมิมากๆ ก็ต้องใช้พวกบรรจุภัณฑ์ควบคุมอุณหภูมิแบบพิเศษ ที่มีประสิทธิภาพสูงๆ มีการติดData Logger หรือเครื่องบันทึกข้อมูลดิจิตอลเพื่อติดตามอุณหภูมิตลอดเวลาอาจจะ 24 ชั่วโมงเลย รถขนส่งก็ต้องเป็นห้องเย็น แล้วทุกอย่างต้องเป็นไปตามมาตรฐาน GDP หรือ Good Distribution Practice ด้วยค่ะ
GDP นี่คือมาตรฐานการจัดจำหน่ายที่ดีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันจะเน้นเรื่องการรักษาคุณภาพยาตลอดการขนส่งจนถึงมือผู้รับเลย คือถ้าอุณหภูมิมันเพี้ยนไปนิดเดียวยาอาจจะเสื่อมสภาพ ใช้ไม่ได้ผลหรืออาจเป็นอันตรายได้เลยค่ะ
โห ฟังดูแล้วต้องลงทุนเยอะ แล้วก็ใส่ใจรายละเอียดสูงมากๆเลยนะครับ และทีนี้เรื่องความยั่งยืนล่ะครับ มันเข้ามาอยู่ในภาพนี้ได้ยังไงบ้าง
ค่ะ ความยั่งยืนในที่นี้เรามอง 3 มิติเลยนะคะ สิ่งแวดล้อมสังคมแล้วก็เศรษฐกิจ มันไม่ใช่แค่เป็นกระแสแต่เป็นเรื่องจำเป็นแล้วค่ะในยุคนี้ ในมุมสิ่งแวดล้อมก็คือเรื่องการลดของเสีย อย่างเช่น พวกบรรจุภัณฑ์ที่ซับซ้อน หรืออุปกรณ์การผลิตที่ใช้ครั้งเดียวทิ้ง การพยายามใช้พลังงานหมุนเวียน การนำหลัก 3R Reduce Reuse Recycle มาปรับใช้เท่าที่ทำได้นะคะ ภายใต้ข้อกำหนดด้านคุณภาพที่เข้มงวด ส่วนมุมสังคมก็คือการดูแลพนักงาน จริยธรรมในการทำธุรกิจ การเข้าถึงยาของผู้ป่วย และมุมเศรษฐกิจก็คือการทำทั้งหมดนี้โดยที่ยังคงประสิทธิภาพ ลดต้นทุนในระยะยาว แล้วก็สร้างความน่าเชื่อถือ ซึ่งอันนี้สำคัญมากในอุตสาหกรรมยา
ครับผม ฟังดูมีความซับซ้อนแล้วก็ความท้าทายเยอะมากขนาดนี้ แล้วเทคโนโลยีใหม่ๆ มันเข้ามาช่วยแก้ปัญหาพวกนี้ได้บ้างไหมครับ
ช่วยได้เยอะเลยค่ะ ตอนนี้เทคโนโลยีดิจิตอลกำลังเข้ามามีบทบาทสำคัญมาก อย่างเช่นเซ็นเซอร์ IoT หรือ Internet of Things ที่ติดบนบรรจุภัณฑ์ยาเลยนะคะ ช่วยติดตามอุณหภูมิความชื้นได้แบบ Real Time ทำให้รู้ได้ทันทีเลยถ้าเกิดปัญหาระหว่างขนส่งใน cold chain หรืออย่าง AI ปัญญาประดิษฐ์ ก็เข้ามาช่วยพยากรณ์ความต้องการยาได้แม่นยำขึ้น ลดปัญหายาขาดยาหมดอายุ บล็อกเชนก็สามารถสร้างบันทึกการเดินทางของยาแต่ละกล่องที่แก้ไขไม่ได้เลยทำให้ตรวจสอบย้อนกลับได้โปร่งใสมาก ช่วยป้องกันปัญหายาปลอมได้ดีขึ้นด้วยค่ะ การใช้ Big Data หรือข้อมูลขนาดใหญ่มาวิเคราะห์ ก็ช่วยหาจุดอ่อน แล้วก็พัฒนาประสิทธิภาพทางระบบได้ ทั้งหมดนี้ก็จะนำไปสู่สิ่งที่เราเรียกว่าห่วงโซ่อุปทานอัจฉริยะ หรือ Smart Supply Chain ที่มันตอบสนองได้เร็วขึ้น แม่นยำขึ้นในอนาคตค่ะ
โอ้โห ฟังทั้งหมดแล้ว สรุปได้ว่าภาพรวมของห่วงโซ่อุปทานยานี่ มันเป็นยังไงครับ
สูงมาก ๆ ค่ะ มันต้องอาศัยการผสมผสานกันของหลายอย่าง ทั้งมาตรฐานการผลิต การจัดจำหน่ายที่เข้มงวดสุด ๆ อย่าง GMP และ GDP การวางแผนที่ต้องมองไปข้างหน้า มองรอบด้าน การบริหารจัดการความเสี่ยงอย่างจริงจัง การนำเทคโนโลยีมาใช้อย่างชาญฉลาดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มความโปร่งใส และทั้งหมดนี้ต้องทำไปพร้อม ๆ กับการคำนึงถึงความยั่งยืนด้วยค่ะ ทั้งต่อสิ่งแวดล้อม สังคม แล้วก็ความอยู่รอดของธุรกิจเอง เพื่อเป้าหมายสูงสุดจริง ๆ ก็คือสุขภาพที่ดีของผู้ป่วยค่ะ
เป็นภาพที่ชัดเจนแล้วก็น่าสนใจมากๆครับ งั้นขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงนะครับ ในอนาคตเนี่ย แนวโน้มเรื่อง personalized medicine หรือยาที่ผลิตเฉพาะบุคคล มันกำลังมาแรงขึ้นเรื่อยๆ ห่วงโซ่อุปทานที่มันซับซ้อนแล้วก็ต้องรักษามาตรฐานสูงขนาดนี้ มันจะต้องปรับตัวยังไงเพื่อจะรองรับความต้องการที่มันทั้งเฉพาะเจาะจงมากขึ้น แล้วก็อาจจะเร่งด่วนกว่าเดิมมากๆด้วยครับ